สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับนุช channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดพาท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาตามตัวเด็ดๆของปู่คำแสนกันต่อนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดก่อนปู่ก็ให้หกหนึ่งสี่เต็มๆนะคะ งวดนี้ก็ไม่พลาดมาตามกันต่อนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ไปเองนะคะท่านผู้ชม ช่องของคุณพี่ขุมทรัพย์พญานาคได้ส่งคลิปดีๆคลิปเด็ดๆมาให้นะคะท่านผู้ชมแบ่งปันนะคะ ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะเอสก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ
จับตัวผิด
อืม อ่าฉะนั้นสำหรับคนที่อ่าให้ มาถ่ายบ่อยๆคือบางทีก็ทำงาน
ครับ
ผมก็ทำงานบางทีก็อยู่อยู่ข้างหน้านู่นก็จะไม่ค่อยมีเวลามานั่งสนทนาเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับ
อืมก็เข้าใจ เอฟ ซี ทุกคนที่อยากติดตามว่าแต่ละวันปู่ทำอะไรแต่ก็ ก็ต้องให้เวลาปู่ด้วยอืมจะมานั่ง ให้อัดคลิปทุกวันมันยังไงอ่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็เอฟ
อืม
ก็ แอดมินนะครับ ก็
เออก็จะไม่มีการไม่มีการจุดธูปและไม่มีการจุดธูปไม่มีการทำน้ำมนต์และให้แค่นี้เอาแค่นี้จบแค่นี้พอแค่นี้แล้วก็ไม่ต้อง
โหลดเอาก็แล้วกัน ครับเห็นนะปู ฝันนะปูฝันว่ายังไงนะปู
ฝันว่าตกปลา
โอ้ตกปลาอืม
เออฝันว่าตกปลา ปลาช่อนตัวใหญ่ฝันว่าตกปลาช่อนตัวใหญ่ อ่า ได้หนึ่งตัวเราก็ ตีความฝันเป็นตกกหกแค่นั้นเอง เออปลาก็แปด
อ๋อ
ได้หนึ่งตัว
เองตัว
ก็เป็นแปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
อืม หรืออาจจะเป็นหกหนึ่งแปดหรือแปดหกอะไรก็ได้แต่แล้วแต่เราจะตีแต่ว่าเราตีมาให้ สามตัวก็คือแปดหนึ่งหกแค่นั้นเอง เนาะก็ อันนี้เป็นเพียงความฝันเพราะว่าในฝันเราได้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่
อ๋อ
เออ แล้วทีนี้พอเรามา มาเขียนเลขแล้ว เราก็ มาฝันว่ารถเราเนี่ยยางรถ แตกสอง สองล้อ
แตกสองล้อ
เออล้อเราก็ตีเป็นหกสองล้อเราก็ตีเป็นสอง
อืม
เออก็เป็นสองหกแค่นั้นเอง เนาะอันนี้เป็นเพียงแนวทางของความฝัน
ความฝัน
อ่าความฝันอันนี้ก็คือเขียนให้แล้วอืม
ปู่ไม่อยากให้ไปเล่นเลขอื่นอยากให้ไปเล่นเลขที่ปู่เขียนให้
ใช่ใช่เพราะว่าให้ครั้งแรกก็คือเอานั้นเราไม่ต้องไปตีเป็นตัวอื่น
ครับ
ถ้าเราไปตีเป็นตัวอื่นอีกมันก็จะเพี้ยนไปอีก
ครับ
เนาะก็ ให้
ตาม
ให้ เอฟ ซี เนี่ยเล่นอย่างมีสติ เนาะพิจารณาเอาว่าควรตัดเล่นตัวไหน กลับเล่นตัวไหนเดี๋ยวจะเหมือนงวดที่แล้วอีก อืม
<laughs> งวดที่แล้ว
โดยที่เราไปตัดเอาผิดตัวมันออกไปไอ้ข้างหน้ามันไม่อยู่ข้างหลัง เออ
ผมก็นั่นไปชอบเหมือนปู่เหมือนกันแต่ละคนก็ชอบเหมือนกันนะงวดที่ผ่านมานี่
อืม นั่นแหละพอความชอบมันตรงกันมันก็เลยกลายเป็นอ่าทำให้เรามั่นใจตัวนั้น
ครับ ครับ
เนาะเราก็ไปตัดเอาตัวที่ถูกออก ฉะนั้นก็ไอ้นี้เรา ให้ไปกลับหน้ากลับหลังเล่นเอา เนาะเราจะได้ไม่ผิดหวังเราจะได้ไม่เสียใจอีกเลขความฝันก็มีแค่นี้เอง
ครับฝันว่าได้จับปลาช่อน
อืม
ไม่ได้จับด้วยปู่
จับจับ
จับปลาช่อนตัวใหญ่
อืม
อืม แต่ถ้าฟันแบบนี้ปู่ก็ตีความฝันประมาณนี้อะเนาะ
อ่าก็ตีแค่นี้
ตีแค่นี้นะ
อืมได้หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัวปลาก็เป็ด
อืม อืม ตกก็หกแค่นั้นเอง
ตก โอไปตกปลานะครับฝันว่าได้ไปตกปลาได้ปลาช่อนหนึ่งตัว
อืม
ก็เลขก็มีแค่นี้เองนะครับ
อืม
คุณผู้ชมเนาะ ก็
หรือมันอาจจะมาตัวเก่าก็ได้หกหนึ่งแปดหกหนึ่งก็ได้มันก็ไม่รู้แต่ก็ว่าเราก็
เป็ดนะ
ซื้อเสียงเสียงดูเอา อืม
แต่ก็อย่าลืม
แล้วแต่คนจะชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นอืม
แต่เลขปูก็อย่าลืมด้วยนะ
อืม
อย่างเช่นอะไรนะปูเดี๋ยวหกแปดหกหนึ่งนะปูเนาะ
อืม
แปดหกหนึ่ง บางทีเหมือนเลขที่ผ่านมาจาก หกหนึ่งสี่
อ่ากลายกลายเป็นหกหนึ่งอันนี้อาจจะมาเป็นแปดหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะ กลาย กลาย กลายเป็นแปดหนึ่งก็ได้เนาะกลายเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปด
เออ ก็ ให้แยกเล่นเอา
นะขออนุญาตปูเดี๋ยวขออนุญาตส่งให้
อืม
เอฟ ซี ได้ดูนิดนึงนะครับอ่ะเมื่อกี้นี้ก็ไม่ค่อยชัดแต่เป็นผ้าขาวเริ่มจุ่มนะ
อืม
เดี๋ยวให้ชมชมนะครับเพราะปู่เขียนให้แค่นี้แหละเพราะว่า อ่าปู่งวดนี้คงจะไม่ถ่ายบ่อยแค่ครั้งเดียวนะครับ
อืมเพราะว่าจะไม่ถ้าทำน้ำมนต์เดี๋ยวเลขเข้าน้ำมนต์เห็นเป็นตัวนั้นเลขจุดธูปเห็นเป็นตัวนั้นอีก
ครับ
มันจะกลายเป็นเขวมันจะกลายเป็นไปเจาะจงรักตัวเดียว
คุย
เออฉะนั้นให้เรารักทั้งสามตัวนี้แค่นั้นเอง
แค่นี้เองเนาะปู่เนาะ
อืม
ถ้าถามเยอะเลยก็จะเคลื่อน เอฟ ซี ก็จะตามไม่วันไม่ไหวจะถูกหรือผิดก็เอาแค่นี้เนาะปู่
อืม เอาแค่นี้เอาแค่นี้ไม่ให้ไม่ไม่ให้เยอะอีกแล้ว
ไม่เยอะ
อืม เพราะว่าปกติก็ให้แค่นี้อยู่แล้ว
แต่ ครับ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงถ้าปู่ฝันเห็นทะเบียนรถปู่ก็ทะเบียนรถปู่ก็มีอะไรก็มีหก
เออก็มีแปดหกแค่นั้นเอง
แปดหก มีแค่แปดหกนะครับคุณผู้ชมทะเบียนรถปู่เนี่ยได้จะไปถ่ายให้ดู ปู่ฝันเห็นรถยางแตกสองล้อ ล้อหน้าล้อหลังปู่
ล้อหน้า
ล้อหน้าอ๋อ
อืม
ล้อเดียวแตกล้อเดียว
แตกสอง
แตกสอง แตกสองล้อเลยนะครับ แตกสองล้อเลยแต่ก็เลขอยู่ในนี้แหละไม่ไปไหนหรอก
อืม
แตกสองล้อก็นี่ฮะหกหกสอง
อืมแค่นั้นเอง
<laughs> แค่นั้นเองนะฮะคุณผู้ชมเนาะโอ้ นะ ความฝันของปู่ก็เล่าให้ฟังหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับมีอะไรกับปู่ก็
อืมแล้วแล้วแต่จะไปตีความหมายเอาเอง
นะครับ
เออ
งวดนี้ก็ไม่ ให้ปู่ทำงานแบบสบายอาจจะไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมคุณผู้ชมที่เคยชมอยู่อยากจะให้ปู่ถ่ายปู่หน่อยไปถ่ายปู่หน่อยบ่อยๆก็ งวดนี้ก็จะถ่ายปู่แค่ คลิปนี้
อืม
อาจจะ ไม่แน่ใจนะครับแต่วันสุดท้ายอาจจะมาแค่มาถามถามปู่แล้วก็มาอาจจะคุยกันเองนะครับแต่อาจจะไม่ได้คุยกับปู่แต่ว่าเราจะมาเล่า
อืม
ให้ฟังเพราะปู่ให้แล้วนะครับ
อืมให้แล้ว
ให้แล้ว เลขปู่ให้แล้ว นะครับ นี่ฮะ ชัดๆนะปู่ให้แล้วสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปู่นะครับก็
อืม ให้โชคดีให้โชคดี
สาธุให้โชคดีนะให้ เอฟ ซี ที่ชมปู่อยู่ก็
ให้โชคดีให้โชคดี
ปู่ก็ยังเหมือนเดิมแหละ
เนาะ ยังเหมือนเดิม
แล้วก็คลิปนะครับคลิปนี้อาจจะ ไปดูไปหลายช่องก็ปู่ก็ปล่อยเหมือนเดิมเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าก็น่าจะมีแค่นี้แหละเพราะว่า
อืม
ปู่
ไม่ให้ถ่าย
ไม่ไม่ไม่อยากให้ถ่ายแล้วเพราะว่าเลขตัวเดียวกันก็ไปถามกันเอาเองทีนี้
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
อืมมัน มาไทย
บ่อย
ไอ้บ่อยเกินเดี๋ยวปู่ไม่มีเวลา
ใช่ปู่ไม่มีเวลา
อืม
ครับขอบคุณคุณปู่มากครับวันนี้ครับสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุสาธุขอบคุณ
ครับผม ให้ร่ำให้รวย
เอฟ ซี ด้วยที่รับชมนะครับติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคเยอะๆแล้วก็ทีมงานเราด้วยเนาะ
อ่าติดตามกันติดตามกันดูความคืบหน้า
ที่ ช่องไหนช่อง ช่องไหนจะเอาไปก็ติดตามช่องนั้นด้วย
<laughs> เนาะติดตามช่องนั้นด้วย
สาธุ ครับเพราะ ปู่ปล่อยให้แล้วครับ
อืม
ชมนะครับส่วนตัวเลขปู่ คำเซนนะครับก็มีประมาณนี้นะครับคุณชมมีประมาณนี้นะครับเล่าความฝันท่านก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับความฝันนะครับจากปู่คำแสนงวด วันที่ สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ได้ตามให้ เอฟ ซี แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขก็ไม่เยอะเนาะนะครับตัวเลขก็ตามประมาณนี้แหละครับนะ เลขที่เห็นโชว์อยู่นี่นะครับเลขก็ไม่เยอะนะครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะหาคลิปดีๆให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยเด้อทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆสาธุ